คุณแม่ของแท้คนสวยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้เด็ก
ขอต้อนรับเข้าสู่
ค่ะ
คุณแม่ของแท้สวยนะครับ ที่ให้สาวปาน
คนสวยคนสวยของแท้คนสวย
ของแท้คนสวย
ใช่
<laughs> ของแท้คนสวย
ไอเรียกชื่อลูกสาวก็ไม่ถูก
เอ
วนวนวนจำลืม
อ จำชื่อลูกสาวได้อยู่
เออ เออแต่เรียกไม่ถูก
แต่ว่าเรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ คุณแม่ของแท้สวย
คุณแม่คนเออคน
คุณแม่ของแท้สวย
ของแท้คนสวย
ใช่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 
เออนั่นแหละ
เหมือนที่พ่อพูดเลย
เออ
คุณแม่ของแท้สวย
เออ
คนสวยเดี๋ยวคุณแม่ของแท้คนสวย
เออก็คนสวยไง ของแท้คนสวย
วันนี้ยายเป็นแอดมินให้ป้าแตนเลย
ใช่ใช่ นี่ตอนนี้
รอนะคะ คือตอนนี้รอ
แม่
ทำไมมันมืดจังว่าโทรศัพท์เรา
น้องๆเด็กๆ เมื่อกี้นี่เด็กน้อยไปสิเลยแล้วจ้ะ
วันนั้นเด็กๆมา
เขาไปเรียกเพื่อนอยู่
อ๋อไปตาม
ไปตามเพื่อนกันมา
เพื่อนมาเนาะ
ไปตามเพื่อนมาอยู่
มีเศษผ้าบน
อ่ะ
มาเดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง
โอ้ ยายบรรยายเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะเปิดโชว์ให้ดู
นี่อะไรเนี่ยเออน้ำแข
อันนี้น้ำแข็ง
็งตรงนี้น้ำแข็งตัวนี้ไอ
ตัวนี้
น้ำแข็ง
ไข่มุก
เออตัวนี้ไข่มุกเออ
เดี๋ยวจะให้บรรยาย
ตัวนี้ ตัวนี้โอวัลติน
อันนี้โอวัลติน โอวัลตินเย็น
โอวัลติน
วันนี้จะเป็นโอวัลตินเย็นเนาะ
น่าอร่อยจังเลย
อันนี้ก็น้ำแข็งอีกนะคะ
โอ้น้ำแข็ง เออ
นี่
กินได้แต่เด็กเหรอผู้ใหญ่กินไม่ได้บอ
นั่น
นั่น
ตาอยาก
ต้อง
ไม่
กิน
ขอลูกสาวแล้ววันนี้
เอ อ
ลูกสาวบอกให้แต่เด็กวันนี้ทำยังไง
เออ
เออ
เนาะวันนี้
ไม่เป็นไรคือ
เออ เออ
พ่อก็ไม่ค่อยกินของ
ให้แต่ชานกินอยู่ดีเนี่ย
อย่างนี้ดอก กินอยู่แต่ก็กินปะปาย
ตาซานก็ ตาซานก็ไม่ค่อยสบายหรอกไม่อยาก
เออพวกขนมพวกอะไรนี่ไม่เท่าไหร่
มันเป็นเย็น
มันเป็นเย็นเย็น
ยายสมควรสู้ๆวันนี้ จะเป็นแอดมินให้ป้าแตนได้ไหมวันนี้
ๆใช่ ใช่
เอาเป็นแอดมินให้ป้าแตนหมดเลย
เมื่อวาน
เป็นแอดมินให้ป้าแตนนะวันนี้ยายสมควร
เอ อ
เมื่อก่อนออกไปนากับนาแต
ป้าแตนก็ลองสัมภาษณ์ตาดูสิ
เออ
ก็เลย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่าฝนออกไปนา
เออก็
มันเลยกลับมาก็เลย
ขั้นเนื้อขั้นตัวใช่ไหมตา
มันก็เลยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะว่าเราเปียกฝนมาแล้ว
มาเจอแดด
ก็ไม่ได้อาบน้ำอีก
โอ้
มาอาบน้ำตอนค่ำ
ถ้าเปียกฝนไม่อาบน้ำมันก็ดีขึ้นนะ ตอน
ก็อยู่บ้านก็ฝนก็ไม่ตกพอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปถึงวัดก็ตกมาเลย
อืม อื
อยู่บ้านมีตก
ม
เออเมื่อวานเมื่อก่อนนะไม่ใช่เมื่อวาน
โอ้ สมพ่อคอยเว้าอยู่อัน ต้นอย่างคอยคือปี
เออมันตกอยู่บ้านก็ตกอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊ก
ตกปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะ
อืม
มันก็พอกระเทิน
อืม
ใช่
แล้วก็ลุยไปเลย
พอกระเทิน
เออก็ลุยฝน
อะไรคือพอกระเทิน
ไปเลย เขาร่างกายแข็งแรงเขาก็ไม่เป็นไรแหละ
ซักผ้าไม่ได้พูดอาบน้ำคือซักผ้า
เราก็ได้ไปฉีดยาหาหมอ
ยายขายายเป็นอะไรอ่ะเป็นผื่นอะไรนะ
เป็นผื่นไม่รู้แพ้อะไรนะ แพ้กินยาแก้แพ้แล้ว
อ๋อ
แต่ก็หนุ่มสิ้น
อ๋อยายใส่ ยายหนุ่งสิ้นนะมาสั้นสิ้นยายสิหลุด
โอ้ยแว่นตาเพเทอร์เลอร์ถึงหัว
โอ้ย
เอาไว้อ่านคอมเมนต์เวลาไลฟ์สดช่วยตาซาน
เออลงไปใส่อย่างนั้นแหละมันจะสวยดีเนาะ
ถ้าเอาลงมาดูอย่างนี้นะตาซานหล่อกว่าเก่าเลย
เอ
โอ
อืม
า
้ยบัสิวา
ไม่หล่อหรอก ผมหล่อเหลือน้อยหนุ่มเหลือน้อย
อ่ะให้ยายเป็นแอดมินให้ถึง 10 นาที
สมัยเป็นผู้บ้าแต่ชานรอบ่แม่
ให้ยายสมควรเป็นแอดมินให้ป้า
ฮะไม่
อืม
แตนให้ถึง10 นาที
ไม่รอเหรอ
ไม่หล่อไม่หล่อ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้หล่อกว่า
ตอนนี้รอกว่าพอใส่แว่นมาเลยรอกว่า
เออ เออ
ยายสมควรบอกว่าตาชาญมัน
ไม่หล่อไม่หล่อก็ช่างเถอะเพราะว่า ได้อยู่ร่วมกันมาแล้วพอแล้วมาหล่อตอนแก่นี่แหละ อืม
ลุงน้อยใจอะไรหรือเปล่ามาหล่อตอนแก่
เออ
หน้าตายังอายเลย
เออ มาหล่อตอนแก่นี่แหละ
เออนี่น่าเลยทะเลทลายมันหน้าตายจังเหมือนกันกับหน้าตายเลย
เขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไรขอแต่เขาสงสารเรา
เอ
พอ
อพูดเหมือนตาซานน้อยใจเนาะ
ก็จะว่าน้อยใจก็ใช่หรืออะไรก็ใช่นั่นแหละ
เออ
อ่า มัน
ดูลูกสาว
มัน อ่า มาแล้วเด็กๆมาแล้ว
โอ้เด็กๆมาแล้ว
มาแล้วเด็กๆกำลังมาแล้ว
เด็กๆกำลังตามเพื่อนมาแล้ว
โอ้ยคนหนึ่งนะไม่ใช่เด็กกันเด้อนะ
คนหนึ่งไม่ใช่เด็กแล้วเด้อ
เด็กนั่นน่ะ
โอ้เด็กนะเด็กนะ
เหรอ
อืม
อ้าวทำไมโต
เป็นน้องก็เจ๋งอยู่นะ
ยังเป็นน้องก็เจงอยู่
ก็เจน่ะ น้ำมนต์น่ะมาไหมเนี่ย
มารับ
น้ำมนต์ที่ชอบกินไข่มุก
มาละ
มา
ฮะ
มา
อ๋อ
มารับเลยวะ
นี่ นี่นะคะ
กำลังจะมา
วันนี้ยายเป็นแอดมินให้ป้าแตนนะยายก็ยังมีอาการคันอยู่นะคะพื้น
การเก่ายอกยอกแงกๆอยู่
แผล ว่าสั้นเป็นผื่น
<laughs> เป็นผื่น
แผลน่าจะเป็นขนบงเนาะตาเนาะยายเนาะ
ใช่ใช่อาบน้ำเสร็จ ใส่ผ้าถุงใหม่คันทันที
โอ้โห ของตาได้
เป็น
พ่อชาญคิดถึ
กี่นาทีแล้ว
คันเป็นสะบัดร้อนสะบัดหนาวเลยเมื่อคืนนี้
ง เอ่อ พี่แท้ของแท้สวยนะเพราะให้ความอบอุ่นกับ
คุณแม่
ทุกคนเลยในหมู่บ้านนะให้ความอบอุ่น
อืม
เป็นคนที่ดูแลเกือบทุกช่องเลย
อืม
ขอขอบคุณด้วยนะพ่อชาญขอขอบคุณด้วยนะ ถึงจะอยู่อเมริกาก็ยังส่งใจมาถึงเรา
ตาซาน
เอาบักอ่านมีกินมั้เนาะ
จ้ะ มา
อยู่อเมริกา
ตายายรอเด็กๆมารับโอวัลติน ตายายก็ตื่นเต้นนะ
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ค่อยมีใครมาแจกอะไรที่บ้าน
ใช่ใช่
ครั้งแรกนะ
เออ
ใช่
วันนี้
ครั้งแรกเพราะ
น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยนะ
ว่า
เดี๋ยว
เขาไม่
สวัสดีค่ะที่นี้ก็อยู่กับสาวบ้านกกอกนะคะก็
มา ทำที่บ้านให้มาทำที่บ้านพ่อชาญนะ
นะคะ
ทำที่บ้านพ่อชาญพ่อชาญก็
ผู้ใหญ่ใจดี
ให้สถานที่แล้วก็ดีใจด้วย
น้ำ
ดีใจด้วย
หวานนะคะเลี้ยงเด็กๆชาวบ้านกกอกนะคะ
เราก็ยินดีที่จะให้สถานที่นะพ่อเนาะ
ยินดี
เออ
เพิ่นจะสถานที่เป็นบ้านตาชาญนะคะ
ที่จะให้สถานที่กับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ ให้ของให้ตา
คุณแม่ของแท้
คุณ
ชาญ
สวยนะคะ
แม่ของแท้สุด
แล้วก็
<laughs> พูดยาก
ตาชาญลูกสาวอีกคนนะคะ
สำหรับน้องสาวปานเป็นสะพานบุญในวันนี้นะคะ
เออ
ลูกสาวตาชาญอีกคนนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ชื่อคุณแม่ของแท้สวยนะคะ ลูกสาวเลยเนาะตาชาญเนาะ
ใช่ใช่
ลูกสาว
ยังไงเดี๋ยวฝาก
ลูกสาว
ลูกสาวตาชาญนั่นแหละ
คลิปนี้ จบคลิปนี้ให้ป้าแตนก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ป้าแตนไปตัดเอาเองนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กี่นาทีแล้วนะ
รอเด็กๆมานะคะ
แล้ว
ทำไมไม่แจกไปทีละคนทีละแก้ว
แจก
แจก
ทีละแก้ว
ทีละคนไปเลย
ไปเลยเนาะแจกไปเลย
ไปเลย
แจกไปเลย
แจกไปเลยที
เขา
นะคะ
ละแก้วไปเลย
จะไม่ได้รอนาน
เขาจึงไม่รอนาน
ใครจะเอาไข่มุกไม่เอาไข่มุกบอกนะคะ มาเด็กมาแล้ว
ปาน ปานปานเอาไปแจกเลไปก่อนแล้วก็
มารับเลยจ้าหนูหนูมารับเลยจ้า รับน้ำหวานเลยจ้า
เริ่มการแจกค่ะ
ใช่ไหมไข่มุกนี่ คนระบุ
ตักเลยตักเลย
25 แก้ว
ค่ะเริ่มเด็กๆก็มารอแล้ว
แม่
ทำไมถึงเอาออกทีเดียว
ค่ะเย็นเพียง โอ้ยเนี่ยไปเจอองค์ลีลาเด้อ
ฮะ
อย่าไปไกลองค์เด้อลูกเด้อมันห่อนเด้อ
มันห่อนเลยมันห่อน
สาวปานก็จะทำพิธีแจกแล้ว
ใช่ไหมไข่มุก ใช่
เปิดไว้เลยเปิดไว้เลยเปิดไว้เลย
ตากับยายลุ้นนะคะยายลุ้น ยายสมควรลุ้นนะคะ ดีใจกับเด็ก
เออดีใจกันเลย
สมัยเฮาน้อยๆบ่ค่อยได้กินเนาะยายเนาะ
โอ้ยบ่ได้กินเลยแล้ว
ก็สิได้กินนี่เนาะตายเนาะสมัยน่ะเนาะ
บ่ฮู้
แมน
ไอ้สำหรับยายบ่ฮู้จักฮอดโอวัลตินพู้นแหล้วสมัยนั้น
สมัยน้าตายก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันนะปิดฝาไหม
เออ
ใช่
โอ้ยปิดยาวว่าบัดนี้
เดี๋ยวยังไง น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามเราคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไม่เอาหลาย
อ้าว
อ้าวเอาเลย
ชาไข่มุกนะนี่ไข่มุกขึ้นมาข้างในนะคะ
สวัสดีคลิปนี้ก็ไปกกอกนะคะ
ขอบคุณหนอจี้เอ
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
อ
ค่ะ
เออ
ใส่บ่ไข่มุก
ใส่เลยใส่ทุกคนนั่นแหละใส่ทุกคนนั่นแหละ
ใส่หมดนั่นแหละใส่ไปเลยใส่ไปเลย
บางคนก็บ่มักไข่มุกบางคนก็มัก
มากคือดอก
เนาะเด็กน้อยเนาะ
คนไหนกินไข่มุกจะได้สวยสวย เหมือนน้องเบ้นไง
ทำไมต้องเลือกไข่มุก
กินแล้วรอดนะกินอยู่
เออ
น้องเวนอยากเป็นสาวหล่อวะ
อยากเป็นสาวหล่อบอกเว้น ให้ตาไปตา
บ้านกกอกก็คือจะแจก
ใครรู้ปะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
เออ เลยจ้า
โอ้ยขอบคุณคุณแม่ของแท้สวยมากๆเลยนะคะ น้องโอมน้องน้ำมนต์มาไหมนี่ โอ้ยน้องน้ำมนต์พูดผิดน้องโปเจ๋ง
ยังไม่มา
บอกเขาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเขากินหนูอิ่มแล้ว
บอกหรือเปล่าว่ามีไข่มุกด้วย
มี
เอากี่นาทีตาย10
stop แล้วลงใหม่หยุดแล้วลงใหม่ได้เลยพ่อ เดี๋ยวบอกตา ให้ตา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับฝาก
ดูยายลุ้น ดูยายลุ้นแต่กับเด็กๆ
เข้ากดไลค์กดแชร์กับตาชานด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ